ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมา เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้เราสั่งแบตเตอรี่มาแล้วเป็นแบตเตอรี่ ของ Acer ตระกูล V3575g นะครับตระกูลนี้ก็ V15 นะครับเป็น Aspire V15 นะครับจะมีเปลี่ยนลำโพงนะครับ อันนี้ก็สั่งมาแล้วนะครับ ตรงรุ่นด้วยนะครับผมดูรูปร่างมันนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ ข้อดีของ Aspire รุ่นใหม่ก็คือ จะใช้น็อตเบอร์เดียวกันหมดนะครับเนี่ยสังเกตดูนะครับ มันจะอยู่พื้นหลังเดียวกันแสดงว่าเราแค่ถอดน็อตทุกตัวออกจนครบนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้แล้วครับผมจะเริ่มแกะไปเลยนะครับผม พอเราแกะมาจะเห็นว่าลำโพงของรุ่นนี้ เขาจะติดไว้อีกฝาข้างหนึ่งแล้วฝาด้านล่างจะเป็นลำโพงชุดนี้ เดี๋ยวจะพาเปลี่ยนลำโพงก็ลองเปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อนเนาะนี่แบตเตอรี่เปลี่ยนง่ายมากเลยครับ ถ้าซื้อมาตรงรุ่นก็ไม่มีปัญหาครับ เราก็ถอดสลักตรงนี้ออกเลยนะครับ นี่ ยกออกไปเลยครับนี่เป็นแท่งเลย ก็ตัวใหม่มานะครับ ตัวใหม่มาเปลี่ยน รูปร่างก็
นี่ตรงรุ่นใช่ไหมฮะ
ตรงรุ่นนะครับ เราก็จะใส่เข้าไป ให้นี่ ปั๊บนะครับ เรียบร้อย นี่เราก็พับสายด้วยครับ บางคนจะม้วนอย่างเงี้ย แต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เราเบี่ยงสายเอา
คือมันวางทิศทางไหนก็ได้
ใช่ครับ
แต่อย่าให้สายม้วนดีกว่า
ใช่ครับ วางลงเลย ให้ระวังดีๆ คือตัว สายสัญญาณจากจอภาพนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไปพับไปโดนมันมาก อาจจะทำให้จอภาพเรากระพริบได้ครับนี่คือตรงแล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นขั้นตอนการ เปลี่ยน ในส่วนของลำโพงนะครับ ลำโพงก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไร เราก็ถอดเลยครับ ขันน็อตปกติเลย ครับเอาตัวใหม่มา อันนี้ใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย โปรดระวังในส่วนนี้ดีๆครับ นิดเดียว
จะแตกเลย
แตกได้เลยครับ นี้ก็ถึงขั้นตอนการประกอบนะครับผม เรียงให้ตรง แต่ว่าก่อนที่เราจะประกอบเข้านะครับ จะมีสายตัวนี้สายลำโพง เราจะต้องเอาสายลำโพงนี้ประกบให้เรียบร้อยก่อนนะครับ มันจะเยื้องออกมานิดๆ นะเอาวนใส่แล้วก็ปิด เวลาปิดแล้วก็ยัดฝั่งที่เป็น VA เข้าก่อน เพราะมันจะนูนๆ เห็นไหมครับว่าเปลี่ยน แบตเตอรี่กับลำโพงเนี่ยมันง่ายนิดเดียวครับนะครับ เสียงดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม